สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องเด็กวัดอารามบอยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็สั่งกีตาร์ไฟฟ้ากับ แอมปลั๊กมาใหม่นะครับ ก็กีตาร์ไฟฟ้าซื้อมาจากร้านเต่าแดงมิวสิกนะครับ อยู่ที่แถวจตุจักรนะครับ ไปหาดูกันได้ครับ รอบกล่องก็ถือว่าดีครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ตัวกล่องก็ยังสภาพดีครับ กีตาร์ไฟฟ้ารุ่นยี่ห้อ condor ครับ รุ่น CRX10 นะครับ เดี๋ยวเราจะ unbox เลยนะครับ
A few moments later.
นี่นะครับ ตัวกีตาร์นะครับ ไปดูรอบๆนะครับ รอบๆก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ก็มีแค่ฝุ่นที่เกาะมานิดหน่อยนะครับ
Okay.
นี่ครับ ก็ถือว่าไม่มีอะไรเสียหายครับ ก็จะเป็นฝุ่นที่ห้อยไว้ที่ร้านนานครับ ไม่ได้แกะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูของแถมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ สายสะพายครับ สายสะพาย อย่างที่สองครับ ก็จะเป็นสายแจ็ค แล้วก็คันโยกนะครับ คันโยก แล้วก็แค่นี้นะครับ แล้วก็ประแจไขนะครับ แล้วก็จะเป็นปิกกีตาร์นะครับ แล้วก็ที่เก็บนะครับ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ รูปทรงแปลกครับ ตัวกระเป๋านะครับ กระเป๋าก็นี่ดีครับ ไม่มีอะไรเสียหายครับ นี่ก็เป็นช่องเก็บอุปกรณ์ครับ นี่นะครับ เราจะลองทดสอบเสียงนะครับ อันนี้เขาจูนมาให้แล้วนะครับ วิธีการต่อนะครับ ก็จะใช้แอมปลั๊กนะครับ เอามาต่อกับสายหูฟังนะครับ แล้วก็เสียงมันก็จะเข้ามาในหูฟังนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด็กวัดอารามบอยด้วยนะครับขอบคุณครับ